ประกอบพิธีสวดถอนสีมาวันที่สามมีนาคม
มารถมาจอดแล้วก็พากันลง สองคันวันนี้มาสองคัน
เวลาสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีร่วมพิธีตัดหวายลูกนิมิตสนใจร่วมทำบุญมหากุศล
<laughs> เดินทำอะไรกันคะเนี่ย
หรือเป็นเจ้าภาพโรงทานประสการกฤษณะกัตถธรรมโมเจ้าอาวาสวัดวนาสวรรค์
บ้านนี้เขาปอกหมาก ไงเนี่ยกระเด้ามันเม่นให้เนาะ มัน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 กิน โอ้ย
กินมันไปยืนนังเงือบ
นี่เขาปลูกผักบ้านนี้ก็ปลูกผักนะคะนี่ ทำหมากด้วยนี่ ไอพี่ไอพี่ไอเขา
โอ้พี่อ้ายบ่ตัวนั้น
เมื่อกี้เขาก็เจอพี่ไอนอนอยู่ข้างจักรยานน่ะนะไม่เรียกขึ้นรถ
บ่แม่นหน้าบ้านดอกคิดว่า
ว่าสิเหี่ยวบ่มีห้องน้ำเหี่ยวเลย
นอนห้องน้ำ
พูดบ่
วัดทั้งวัดที่ไม่ห้องน้ำ
อายุเมื่อคือทันแน่
วัดไม่มีห้องน้ำจะมีเป็นไปได้บ่โต
ไปไม่ไงไปเข้าห้องน้ำเฮาบอกไอ้ บอกมิ่งมันว่า
มิ่งไป มิ่งไป นู่นมิ่งไปมิ่งไป
เอ้บอกแน่
ไปลงจากรถคอยมา
เอ้เจ้าบ่ได้เห็นก่อน
โอ้ย
แค่
ตำตำตำอะไรนะ ดอกตำหน่วยแค่นี่ตำหน่วย
แค่ห้องให้
ไอ้ซิลิบายบ้านซิลิ
เออ
ไอ้จบอกไอ้ถุง
มันสิห้อย
บ่เคยกินบ่เคยกิน
ไอ้เคยกินเลย แปลแท้
แมวแมวแมวก็ตำนี่นี่นี่คนนั้นข้างหลัง เมเมไงกับ
แพร่ดอกแพร่แท้ดอกแท้แต่มันเป็นหน่วยเนาะ
ไม่ใช่หรอ
พัสราได้อะไรกินคะพัสรา
ลื่นๆนะก็ไม่มี
ตำปลาร้านะจ๊ะ
ปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าบกพง
คู่กับจารณีเข้ากันเลยพัสรากับจารณี บัวผันบัวผัน
ข้าวเหนียว
วันนี้พิมพาประเดิมครกใหญ่ พิม พิม
เต็งบ่บ้านของน้อง
เป็นเป็นตาแสบจัง
เอออะไร จุ่มอ้อย สอนบ้าน
ท่านนึกจ้าได้สิใบเลยอะไร ส้มตำขายดีมากเลยขายดีขายดีอร่อย เนาะ
เขาเดี๋ยวก็สิที่เจอเจอหรือบ้านเธอ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปต่อค่ะไปต่อ
อะไรทำมา
บ๊ายบายพลากินข้าวอิ่มแล้วก็ไปต่อบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปต่อ บ๊ายบายสู้สู้
สู้สู้สู้
มองป่ามันก็มุกซอจะกี้เลย
อี
แดดด้วย
ทำไอชีชี ไม่ไม่ทำไอชีชีแบบเมื่อวานนะสิไอชีชีนะหน้าหน้าชีชี
ใหม่สิ
หน้าแบบเมื่อวานเนี่ยนะ หน้าเมื่อวานน่ะเขาเข้าใจมากเลย
เปะเป่งแล้วนะ
กลับบ้านเราแล้ว เฮ้ยโอ้ยมืดแท้
ไอ้ยะ
จินตราโชว์หน่อยสิโชว์สุดผ่าแตงโมเมื่อกี้หน่อยสิจินตรา เอาอะไรนะผ่าแตงโมกับกล้วยผ่าแตงโม
ค่ะ กล้วยคาบคาบกล้วยไว้ผ่าแตงโม
ข้าวกล้วยใช่ใช่สูตรข้าวกล้วยผ่าแตงโมหน่อยสิจินตรา
หมดหมดหมด
อ๋อหมดอ๋อหมดเอาเจ้าให้จับไปเลยลูกพี่เหยียบเลย
ทางทางมันเป็นลูกระนาดนี่ป้าเห็นบอกทางมันเป็นลูกระนาดนั่น
โอ้โอ้โอ้ลูกพี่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 โอ้ย
มันบ่มีโป แม่เนี่ยมาตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ ยลูกพี่หอยตะลุมเลยลูกพี่โอ้ลูกพี่หอยตะลุม
ทางไหนกันใหญ่แท้
เอออย่าแซงนะ คันหลังอย่าแซงนะคันหลัง โอ้ยคันหลังคันหลังไม่มีหลังคา คันหลังไม่มีหลังคาโอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาทำไมพี่
วิธีการทำหน้าตึงวิธีการทำหน้าตึงวิธีการทำหน้าตึง เออหน้าตึงเวลายิ้มนะคะ
เวลา
อมอม
เวลา
อมมะนาวหน่อยอมมะนาวอมมะนาว
เวลายิ้มทำหน้า ไม่ใช่จะยิ้มเวลาหัวเราะ เอาเอาพี่พลาพลา
พลายิ้มหน่อยสิยิ้ม
ยัด ยัดยัด ยัดทำหน้าตึงเร็ว
อะไรเอา นายยังไงทำไม่เป็น
จินตราจัดหน่อยสิ
อันเนี้ย
โอ้ยสงสารสงสารทีมงานข้างหลังเราเด้รถรถก็ไม่มีหลังคา
มันไปหมดแล้ว
ยิ่งมาโต ลูกพี่จัดเลยลูกพี่จัดไปเลย มันไงมันไง ปิดกระจกปิดกระจกปิดเอาลูกเลยรีโมท เฮ้ยรีโมทอยู่ไหนจะปิดประตูเลยรีโมท เอารีโมท โดนหลังคา
เปิดประตูประตูรถเปิดประตู
เปิดประตู
รถเปิดประตู
ไอ้เมอร์
เจ้าเนาะ
ไอ้เมอร์รถเปิดประตู
แน่เลยเราตรงมาเยอะนะ รถมันเฮีย กี่ร้อยปูน
เออ
แน่อากระจกข้าง
รถรถซารถลุกบางค่อยนะ
ตา
แค่กันเย่ภาษาไทยว่ากี่มันเด้งภาษาเย่เย่เอ้าไหนล่ะลูกเพ
รถหลวงตาครอย
เออลงตาคล้อย
เออ เออพูดภาษาไทยภาษาเขมร
เน่ทำไมทำไมไม่เลี้ยว
เออ
ข้างกันน้องไม่เรียกน้อง ขี่ประตูนาขี่ข้างนา
บอกว่าให้พูดภาษาไทยเออ
กระจกไปเบิกจอ
แน่สีภาษาไทย
ก ระจกมัน
ก็เปิดกระจกมันเปิดเปิดลงกี่ท่า
ลง เออเออ ปิดกระจกสิปิดกระจกกี่ทางไอ้ก็คำมูดมูด
เมื่อถ้าพูดไทย บอกว่าพูดไทยพูดไทย จีนหัวเราะแบบนั้นไม่ได้ เออ
โอ๊ย
ไปลาปวดตอน โอ๊ยปวดตอนตายแล้ววะปวดตอน แน่หัวเราะแบบนั้นไม่ได้ วิธีเขาใช้วิธีหัวเราะ
โอ้ยเขาสินำมาท่านละนั่นเฝ้าเหยียบแน่ลูกพี่
ก็บอกว่าหัวเราะแบบให้หน้าไม่เหี่ยวหัวเราะแบบหน้าตึงสุดไม่
เยี่ยมเลย
เคล็ดลับเคล็ดลับกันหน้าตึง
เคล็ดเคล็ดลับการหัวเราะ
โอ้ยคิดขา โอ้ยต้นตาล
คันหลังจะมาทันแล้วลูกเพ่เร็วๆคันหลังมาทันแล้วลูกเพ่
ขางามแล้วมันเสียหอดแล้วหมดแล้ว
บ่ซีฮอดเลยบ่
เห็นแล้วลงแล้ว อารมณ์แล้วค่ะ
อ๋อละลมแล้วเหรอ
จะเอาอะไรมากมายเท
อ๋ออ๋ออ๋อดีโอเค
ไม่มีหัวสมองคิดเลย
โอ้นะ
จะให้สอนเมียฝรั่งนะ
โอ้
เออ
อะไรอีก
เด็กได้อ่ะ
เออเทศมาให้จบอะไรอีกฟังหมด
มัน
<laughs> วันนี้
ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนี่เขามีงานอะไรไปลง กินข้าวใช่ไหม
จัด
ข้าวก่อน ใส่ซองไว้